Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Namor Namor หรือว่าคุณจะเรียกเขาว่า คุคุณขานก็ได้นะครับ โดยที่ Namor เนี่ยคือ เป็นกษัตริย์แห่งเมืองทาโลคาน เมืองใต้บาดาลเอง ซึ่ง ใน MCU แล้วก็ใน comic เนี่ย Namor มีศักดิ์เป็น mutant หรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์คนแรกของโลกนะครับ เพราะว่า เอาเป็นว่าผมอิงตาม MCU แล้วกันคือ MCU Namor บอกว่าเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์คนแรกนะ เพราะว่าเกิดจาก แม่ที่เป็นมนุษย์แล้วไปกินผลไม้ ผล เรียกว่าไง พืชที่เกิดขึ้นจากแร่ไวเบเนียม แล้วก็ทำการกลายพันธุ์นะครับจาก บรรพชนทั้งหลายนะครับแล้วกลายเป็น mutant คนแรกนะครับก็ Namor ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นะครับในภาค 2 นะครับก็สามารถไปหาดูได้ใน Disney Plus นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Namor หรือว่า Namor เนี่ยมี skill อะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปโอเคมาเรามาในส่วนของดู ลองเล่น Namor กันนะว่า skill Namor เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากคลิกซ้ายคลิกซ้าย Namor ในการปกติคือการปาตรีศูลแห่งเนปจูนนะครับขว้างตรีศูลออกไปข้างหน้านะเมื่อโดนศัตรูจะช่วยลด cooldown ของ skill ปกครองผืนน้ำนะครับหรือว่า skill E นั่นเองนะครับ การโจมตีติด critical จะทำให้ monster เข้าสู่สถานะคลุ้มคลั่งและเพิ่มความเร็วในการโจมตีโอเคเดี๋ยวผมจะปิดเป็นไอ้นี่แล้วกัน ก็นะมันจะ combo กับ skill E แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทีละ skill นะครับก็คือการปา Namor เนี่ย มันจะปาตรีศูลใช่ไหมนี่ ซึ่งตรีศูลเนี่ยมัน ไม่เชิง hitscan นะมันจะเป็น มันจะกึ่งกึ่ง projectile หน่อยนะครับก็
Here they are, <laughs> the fools.
Namor ทำการปาแล้วมันจะย้อยนะครับย้อยระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ย้อยมากนะเราสามารถกะได้เนี่ยผมกะเป็นด้วยนะเนี่ย กะได้ถ้าคุณกะเล่นตัวละครที่แบบว่ากะแม่นๆเนี่ย คุณเฟี้ยงโดนตัวบินได้แน่นอนเนี่ย ปาเงี้ยแล้วผมไม่โดนทักทีวะนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเรา
You never had a chance.
กะดีๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ มาในส่วน skill แรกคลิกขวานะครับ คลิกขวาคือโทสะแห่ง7มหาสมุทรนะครับขว้างตรีศูลไปข้างหน้าเพื่อก่อ damage ศัตรูใกล้เคียง จากนั้นสั่งให้ monster spawn นะครับหรือว่าไอ สัตว์ประหลาดนะครับ ทุกตัวโจมตีแบบเสริมพลังใส่ศัตรูที่ใกล้ที่สุดที่โดน skill นะครับเมื่อตรีศูลโดนศัตรูเนี่ย monster spawn monstro spawn นะครับจะเข้าสู่สถานะคลุ้มคลั่งและเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับก็จะทำอย่างนี้นะครับนี่ตูมนะครับโคตรแรงนะครับ skill นี้แรงมากๆโอเคต่อไป
You never had a chance.
เดี๋ยว ไอ้ skill ไอ
Here they are, <laughs> the fools.
้ Spawn เนี่ยเดี๋ยวผมว่าพูดสุดท้าย ก็ต่อไปเป็น skill Shift ใช่ไหม skill Shift คือพรแห่งห้วงลึกนะครับ เรียก barrier ป้องกันขณะบินขึ้นด้านบนนะครับ Namor ทำการกด Shift แล้วทำการเปิด barrier ให้ตัวเองนะครับ
Oceans protect me!
สามารถกด spacebar เพื่อบินขึ้น หรือกด control เพื่อบินลงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ skill ติดตัว Namor เนี่ยคือการ descent นะครับกด spacebar ค้างเพื่อลงอย่างช้าๆนะครับ Namor ใช้ ขาตรงพื้นที่เป็นปีกเล็กๆเนี่ยนะครับทำการล่อนลงนะครับเห็นไหมนี่ นี่คือข้อดีของการเป็นมนุษย์กลายพันธุ์คนแรกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็โอเคมาถึง skill E skill E คือปกครองผืนน้ำนะครับ เรียกจุดเกิด Monstro นะครับที่จะโจมตีศัตรูด้วยตนเองนะครับ ก็คุณสามารถปาลงพื้นได้นะครับแล้วก็สัตว์ประหลาดจะทำการยิงนะครับ
Protect your king!
นี่
Typical air breather.
จะยิงเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดระยะนะครับ หมด cooldown ของมันนะครับ แล้วก็ไอ Monstro เนี่ยสามารถปาชิ่งใส่กำแพงได้นะครับ มันจะติดอย่างนี้นะครับ โคตรดีเลยนะครับ คือคุณปาให้มันแบบ
Here they are, <laughs> the fools.
เป็นมุมกว้างในการยิงจากข้างบนยังได้เลยอ่ะ แล้วก็เห็นบอกว่า skill space
You never had a chance.
ตีปกติใช่ไหมจะทำการรี cooldown ใช่ป่ะ นี่ ถ้าเรา ปามาอย่างนี้ใช่ไหม
Protect your king!
นี่มันจะยิงตัวใกล้สุด แล้วก็ นี่เห็นป่ะ มันจะยิงตามที่เรายิงเนี่ยเห็นป่ะ
Double KO! That's three!
ไกลมากเลยนะ
Three of them down!
เนี่ยมันยิงตัวที่มันเห็นป่ะ คือถ้าเราปาไปตรงไหนเนี่ยมอนสโตรมันจะยิงให้นะครับ
Namor does not lose.
Five! That's amazing!
หรือว่าคุณปาขึ้นไปบนเนี้ยเนี่ยมอนสโตรจะไม่เห็นศัตรูใช่ไหมเห็นได้ไงวะ
Attack them!
นี่
Six in a row! Way to go!
อ่ะเอาเป็นว่ามอนสโตรมันยิง
Just as expected.
ศัตรูที่มันใกล้ที่สุดนะครับ ก็ถ้ามีศัตรูในระยะเนี่ยมอนสโตรยิงได้แน่นอนนะครับ แล้วก็คลิกขวาคือการ
Protect your king!
อันนี้ใช่ไหม คุ้ม คลั่งปะ
Drown them!
นี่มันจะเป็นฮิตสีฟ้านะเมื่อกี้
Here they are, <laughs> the fools.
เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง คือมอนสโตรมันจะยิงเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ถ้ายิง
Namor does not lose.
อ้าวไปไหนวะนะ
Wash our foes away!
อ้าวมอนสโตรผมไม่เห็นน่ะเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
This should help me recover.
โอเค
Protect your king!
เนี่ยมันจะยิงเป็นสีเขียวใช่ไหมปกติ แต่ถ้า เรา
Drown them!
ยิงสีฟ้าเห็นป่ะเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเมื่อกี้เห็น ป่ะ
You never had a chance.
เนี่ย
Double KO!
คือถ้าเราใช้เป็นคลิกขวาเนี่ยมอนสโตรจะยิงแรงขึ้นแบบแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ
Impressive as always.
นี่คุ้มข้างคือการยิงแบบรัวๆนะครับ โคตรดีนะครับ นี่เห็นป่ะยิงเป็นไรเฟิลอะ <laughs> ปลาหมึกไรเฟิลอะ <coughs> โอเคหมดแล้วเนาะ ก็มอนสโตรเนี่ยสามารถโดนยิงทำลายทิ้งได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่
Denizens of the deep!
มันมีเลือดนะ แต่ว่าโดนยิงไป4ทีก็ตายแล้ว แต่ว่าเอาไว้ trade ได้นะ เวลาเราโดนพวกแบบตัวตีใกล้เนี่ยมันเข้าใกล้เราแล้วโยนมอนสโตรเนี่ยให้มันมาช่วยเราแล้วทำการ นี่นะโยนอย่างนี้โยนอย่าง นี้ไว้พอมันมาถึงประมาณนี้ใช่ไหมเราก็บินขึ้น
More foes to conquer. I summon the seas!
ให้มอนสโตรมัน ดิวกันไปนะครับนี่
Consider yourself conquered.
เนี่ยเราก็จะบินลงช้าๆอย่างนี้นะครับ โคตรดีนะผมบอกว่า Namor เนี่ยเป็นตัวละครที่ ซัดตัวหลุดได้ดีนะครับ เพราะว่าไอ้มอนสโตรเนี่ยมันค่อนข้างโกงนะครับ มันยิงทุกอย่างที่มันเห็นนะครับ โอเคมาส่วนของ skill ultimate กัน ultimate คือแตรแห่งโปรทีอุสใช่ไหมเรียกกิกันโตให้กระโดดออกไป ทับศัตรูในระยะนะครับทำให้ศัตรูเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ skill เคลื่อนที่ได้นะครับก็คือ namor จะทำการเรียกเหมือนเป็นมอนสโตรหรือเปล่าวะใช่ป่ะ นี่ มันจะเป็นอะไรบางอย่างที่
Giganto crushes all!
มันเหมือนกับปลาวาฬนะครับบินขึ้นไปแล้วก็ทำการ พุ่งเหลาลงมานะครับ แล้วก็ถ้ามีคนอยู่ในระยะเนี่ยมันจะทำการล้มให้ด้วยนะครับนี่ เห็นป่ะศัตรูมันจะล้มเดี๋ยวผมทำใส่ไอ้นะฮะก็ได้เนี่ย
Namor does not lose.
อ้าวลูน่าตายหาเลย
Imperius Rex!
เดี๋ยวขอตัวที่มันเป็นแทงดิ
More foes to conquer!
ขอเป็นฮักแล้วกันนะ เนี่ยคือตรงกลางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงกว่าปกติหรือเปล่าแต่ว่าคือใครอยู่ในระยะเนี่ยล้มแน่นอน เห็นป่ะเนี่ยฮักจะล้มไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถเสริม skill ได้ ด้วยการโยนไอ้ปลาหมึก2ตัวเข้าไปนะครับ
Attack them! Wash our foes away!
เห็นป่ะ นี่นะครับ ยิงโคตรแรงผมบอกเลยว่าถ้ามีมอนสโตรอยู่ในระยะเนี่ยแล้วคุณปาคลิกขวาเนี่ยคือถ้ามี2ตัวขึ้นไปเนี่ยตายแน่นอนนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของ skill team up กันเลยดีกว่ามา team up ของ namor คือใครวะ คือลูน่าสโนนะครับจะทำการอะไรนะครับ สัตว์ประหลาดเยือกแข็งนะครับ namor และเจฟเนี่ย จะเสริมพลังให้กับ2ตัวนี้นะครับคือการเพิ่มน้ำแข็งขึ้นมาโดยที่ของ namor เนี่ยจะเพิ่มมอนสโตรที่เป็นน้ำแข็งขึ้นมานะอีกตัวหนึ่งนะ
From the coldest depths.
นี่ ยิงแรงหรือเปล่าวะ
Drown them! More foes to conquer. Typical air breather.
ก็ยิงแรงขึ้นนะครับมัน damage ค่อนข้างแรงเลยนะนี่ เอาหายไปไหนอะอ๋อตายไปแล้วเหรอ ก็ namor เนี่ยมันจะเพิ่มมอนสโตรขึ้นมาเป็น3ตัวนะครับเพราะว่าตอนแรกคุณมี2ใช่ไหมนี่ 2 แล้วก็ team up อีกคุณได้เป็น3ตัวเลยนะครับ
Denizens of the deep. <laughs> You never had a chance.
คือแรงแน่ๆ <laughs> ก็ไปลองเล่นกันได้สำหรับ namor นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเล่น namor เป็นไงหรือว่าการเล่น namor เนี่ยมันยากหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงก็ไปโอเคมาเรามาลุยกันเลยดีกว่าเพราะว่าเรามีแมกนีโตแล้วก็กรูทในการยืนนะครับ
Hostile ahead.
โอ้ยเชี่ย
Wounded. Who will help?
ปึ๊บ
Protect your king!
เฮ้ยมีฮักเหรอได้ดิ easy เลยอย่างเงี้ย ลิมโบพ่อมึงอะลิมโบ ลิมโบ ลิมโบเหรอ
Like the mission area is yours to capture now.
ลิมโบอะไร ลิมโบ
Denizens of the deep!
ริมโบ
Have to fight alone.
Cleanse this place!
ยิงมันลูกยิงมัน
How refreshing! Exactly as I expected.
I wouldn't mess with Groot, that's for sure.
ตายห่า เลย
<laughs> You never had a chance.
วู้ I never miss
The mission area is yours.
Protect your king!
จริงๆผมวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะ2ตัวให้แม่งเดินเข้ามา
We have done well.
เพราะว่าพวกนี้มันชอบเดินเข้ามาแถวนี้นะครับแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก namor เล่นไม่ยาก เอาเฮ้ยมึงปิดงี้แล้วกูจะเล่นยัง ไงอะ
Wash our foes away! Denizens of the deep!
สวย
Focus on the battle.
โย่ฮักไปไหนอะ
<sighs> Oh, I need assistance.
โอเคผมว่าบรูซแบนเนอร์ได้ตายจาก
That is much better.
<laughs> แม่งตายจริงบรูซแบนเนอร์ตายแล้วเหลือบักกี้อยู่นั้น
Wash our foes away!
เฮ้ย มันตายนะ
Protect your king!
มันตายนะ <laughs> บึ้มเรียบร้อย
Armed and dangerous!
นี่ไงตายหมด ตายเฮ้ย
You've captured more than half of the mission area.
ไม่หยุดหยุดหยุดอยู่งั้นเลย
Keep going. Take a nap.
โอเคฮักตายแน่บอกแค่นั้นแหละ
Wash our foes away! That is much better. Here they are.
อุ้ยอุ้ยเกือบตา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 ย ไอ้เชี่ยใครปิดต้นไม้วะอย่าพึ่งโอ้ยผมบอกเลยว่า
Denizens of the deep!
มันแน่นอนมันแน่นอน มันแน่นอน
Need their power.
ไอ้แมนตายแน่ไอ้ตัวข้างบนตายแน่ไอ้ข้างล่างนี่เหมือนกัน
Us against the world!
Protect your king!
Protect your king
Maximum pulse!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไม่โดนเรามีอะไรมันกันมันปะเมื่อกี้อ๋อแมกโต้อะแมกโต้ปะแมกโต้กันแน่เลยเมื่อกี้
You are in the presence of royalty. It would be wise to show some respect. Surrender your strength.
30 seconds before you attack. Get ready.
I sense your concern, but you have already proven your worth. If this battle is to be won, it will be because you are on our side.
นี่ไง for mutant kind
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
I like you, for now. But trust me, that could change in a heart.
ด่านนี้จะเล่นยากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่กว้างนะเมื่อกี้พื้นที่มันไม่ได้กว้างมากแต่ว่าเราไปโถมหน้าบ้านมันได้อะ เจไปนู่นละ ดัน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 
Friends!
เนี่ยบ้าบอกแล้วมันเล่นยากตรงเนี้ย
Cleanse this place!
บูม
Looks like the mission area is yours to capture now.
โยโย่ใจเย็นพี่แม็ก
Healing power. Perfect.
โหตัวแทงนี่อิ่มๆเลยผมบอกเลย
Drown them! Protect your king!
They captured the mission area!
อะไรวะน่ะเฮ้ย
How refreshing!
หนีดิเฮ้ยหนีดิ หนีดิ
Chin up.
Protect me! Attack them!
Ease down.
Cleanse this place!
I wouldn't mess with
มานิโตไม่ไปตายนะตายนะ ตายนะ
Protect your king!
ไอรอนแมนนี่ผมไปดิวมากันเดี๋ยวกันเดี๋ยวรอแป๊บนึง โดนผมดิวแน่
Too fast for you.
เรียบร้อยแตก ไม่โดนผมก็โดนเพื่อนน่ะบอกแค่นี้แหละ
Attack them!
Control seized!
เจ็บเปล่าน้อง
We are on our way to victory!
ผมบอกเลยว่าเจ็บแน่นอนแต่ว่าไม่เจ็บ เท่าไอรอนแมนยิงกันตีไม่โดนหรอก
My anger is
เอาไว้นี้ดีกว่า
Denizens of the deep!
Ease
ถ้าเรามีลูน่าสโนว์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแน่นอน
Drown them! That is much better.
อุ้ย โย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 
Denizens of the deep! Heal me at once!
เจ็บ
Chin up.
เจ็บช่วยด้วย
Leave them to Feel the wrath of the goddess!
โอ้ชิบหายสตอมเปิดตีด้วย เอาไงดีวะเนี่ย
On your toes, here they come. Protect your
Us against the world!
These waves will not break!
เอาใคร ตายวะ <laughs> ตายไปสตอม
Maximum!
Maximum
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
นี่ไงจาวิสคลิปอิดไปเลย
Mutant kind!
ผมบอกเลยว่า easy win อะถ้าเราแบบมายิงกันตรงนี้มัน easy win แน่นอนอะ
Denizens of the deep!
Friends, gather around!
A shield fit for a king!
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มาไหนวะ What the heck
You look tired.
Drown them!
ถอยไปไอ้ ฮัก
Chin up. The area's almost
Got them! I summon the seas!
อู้เจฟ
Here they are, <laughs> the fools.
ได้อยู่นะเนี่ย แล้วแมนอยู่ไหน
Take it, rain. I'm
มันไปทางนู้นป่าวะใช่ นี่ไง
Natural anger.
เก่งเจ๋งเหรอ โอเคจบสักที
Another epic victory! Big win!
โอเคไม่เป็นไรให้แมนทิสไปก็ได้นะเพราะว่าแมนทิสค่อนข้างจะแบกแล้วก็เจฟด้วยเพราะว่ามันฮิวได้โคตรเจ๋งเลยนะครับ โอ้เวล30แล้ว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในตอนปิดคลิปแล้วกันไปโอเคก็จบกันแล้วสำหรับตัวละครของ Namor นะตัวละคร Namor เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากเว้นแต่ว่าคุณจะปาไม่แม่นนะครับก็เป็นตัวละครความยากระดับ2แต่ว่าผมให้ความเล่นง่ายเนี่ยระดับ1เลยนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายโคตรๆเลยปาปลาหมึกปลาออกไปเนี่ยแล้วปาคลิกซ้ายรัวๆใส่ก็ตายห่าอยู่ดีนะครับก็เอาไปลองเล่นกันได้ผมแนะนำเป็นยืนประมาณกลางๆแล้วก็ยืนแนวหลังนะเพราะว่าไอ้ตรีศูนย์ Namor เนี่ยมันไม่จำกัดนะมันไม่มี reload ปาได้เรื่อยนะครับก็พยายามปาให้มันโดนๆตัวแท้งปาไปเถอะปาให้มัน เก็บ ultimate เอาง่ายๆแล้วก็พยายามช่วยในการถ้าสมมติว่ามีไอรอนแมนใช่ไหมให้คุณพยายามเนี่ยหาจุดที่มันสูงที่สุดนะครับในการปา Monstro ให้มันเกาะนะครับเพราะว่าไอรอนแมนเนี่ยโดน Monstro ยิงแน่นอนนะครับก็ เอาไปลองเล่นกันได้สำหรับ Namor นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวละครต่อจาก Namor นะเป็นตัวอะไรก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไปโอเคตัวละครต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าไซล็อกนะครับหรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยตอนหน้าเนี่ยไซล็อกจะเล่นไงหรือผมเล่นไปหรือเปล่าก็ไว้มาดูกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ